เบิ่งบรรยากาศอยู่ในสวนพี่น้อง บรรยากาศในยามเช้า เป็นอะไร เมื่อยบ่
เมื่อย
ไต่ต้นเนาะ เหงื่อออกผู้เต็มหมดเปียกหมดเชื่อ
เมื่อยแห้งกว่าโท
อืม
นี่คือทางกำลังสิไปสวนเนาะ คือยามเฮ็ดนานี่คือจะไปบ่ได้เลยทาง
ส่ง
เดินทางไปบ่ได้เลยขี้ตมหลายเห็นบ่
บรรยากาศดีแห้งมื้อนี้เนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น บรรยากาศโคตรดีตะเวนออกแล้ว เลยบ่อยากเห็นแสงปานใด
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็พบกับเขยนาดีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เขยนาดีไป ปลูกมันซอยพ่อและแม่ เนาะ ไปกับภรรยาอ่า
สบายดี
อ่า ติดตามรับชมน้ำกันเลย ว่าเขยนาดีไปปลูกมันมื้อนี้เนาะไปปลูกมันซอยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะอ่า ไป
แม่นไปไป
บอกว่าลายยายห้างพี่น้องเดินทาง
นี่คือทางกำลังสิไปสวนเนาะ ตะเวนขึ้นแล้วแดดทรงสีแห้งมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็สวนของ ไอ้ต้อมกับสาวจ้อยเนาะ เพิ่นปลูกหมากกล้วยแล้วก็อ้อยเนาะ บรรยากาศบรรยากาศ ปลูกมันแล้วก็ลงมาหาปลาอยู่พี่เนาะถ้าบ่มีแนวกินก็ได้
ไปแล้ว ฮอดสวนแล้วพี่น้องเลย
นี่ก็มาฮอดสวนแล้ว
อันนี้ก็แม่นสวน ของพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าก็แม่เฒ่าเนาะ
อ่า แล้วอันนั้นก็แม่นคือกันพี่น้อง แม่มื้อนี้แม่สิปลูกสวนนั้นก่อนพี่น้อง
ตัวคุณก็แม่นเด้เพิ่นเด้
ไป เก็บเอาเห็ดเอา
นี่คือเห็ดบดนี่
เห็ดบดอย่างแก่เลย
แก่มันก็จะเป็นอย่างนี้ล่ะ
บอกไปเถอะ
ไม่เห็น นี่แม่ปุ้งมาปลูกมันมัน
เมียก็ ท้องใหญ่แล้วพี่น้องเลยแต่ว่ายังมาปลูกมันอยู่
โอเค
เราว่าอย่างไร
อีเมบอกสุกไปพุ่นไปไว้อยู่พุ่น
อ่าโอเคเดี๋ยวสิชุกรถไป
อ๋อ
เก็บเอามันไปปลูกก่อน แล้วมาคู่มันนะ อันนี้ยังวะ
อืม
ก็ต้อง ปลูกบอนใดเขตใดนั่นละ
เอออดทกไอ้นี่
ปลูกมันก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศอยู่ในสวนพี่น้อง บรรยากาศในยามเช้า เขียนนี้ไปก่อนเนาะ
กินยักษ์จะมา
อ่า
ไปแล้วก็บ่ใจชุดนี่มากะ อันนั้นพุ่นแหละเออพุ่นแหละ ก็เป็นคนมานี่ก็ขุดไปพุ่นก็บ่
อืมก็ได้
อือหั่นดิ มื้อใดมันห่างพอใด
โอ้ ทำมู่มันแล้ว
เออ
ปลูกมันสำปะหลัง
นั่นเหรอ เข้ากัน เออเหรอ
มามา
ไม่มีตังค์แล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น น้ำมันไม่ใช่อ๋อ
นี่ เอาลงดินแล้ว
วิธีปลูกมันพี่น้อง
ก็
ต้องได้ขุดขุมเอา แล้วก็ถม เออ ปกติสวนทั่วไปก็เจ้าจะไถเป็นคูแล้วก็ยกล่องเนาะพี่น้องแล้วก็ปลูก ซ้ำใช่ซ้ำไส้แต่ว่า อยู่สวนเคยนาดีนี่แม่น ต้องได้ขุดขุมเอาเพราะว่าบ่มีเงินไปจ้างรถไถก็เจ้ามาไถหรือว่า ยกคูยกล่องให้เนาะเลยจะเป็นต้องได้ขุดเอาเอง แล้วก็ปลูกแบบนี้เลย ตัวเด็กตัวนี้ยังไม่ลกเลย ดึงมาก็ หัวน้อยแท้มันกับอ้อ
ตัวเซม มีโจมไปเซมมันดูใจ
เออ นี่ตัวนี้อีก ขุดเอาก่อน มันหน่อยนี่กันเลย
บ่แม่นอันนั้น
ผมไม่เห็นว่าหักไม้บ่
อืม
หัวอ่อนๆเลย นี่ใส่หัวใหญ่อีกแล้ว ลำมันก็ต้องได้พาตัดเอาพี่น้องบ่มีจักตัดคือคนอื่น ทุกอย่างเฮ็ดเอาเองเบิดนะ บ่มีการใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยเลยพี่น้อง ลำมันก็ต้องได้พันเอง
ช่วย
ย้อนว่าต้นทุนยังบ่มีพี่น้อง ต้องได้เฮ็ดเองทุกอย่าง บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเพื่อที่ได้ส่วนหนึ่ง ทุ่มเททั้งเหื่อแหง นั่นว่าต้นทุนชีวิตแต่ละคนต่างกัน ผู้มีก็มี แต่ก็ต้องสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ภรรยาเขยนาดีขนาด ถือพาก็ยัง ท้องใกล้จะคลอดแล้วแต่ว่าต้องได้มาปลูกมัน อ่าซอยพ่อซอยแม่ สู้ซนในหลี เนี่ยเฮา นี่เคยนาดีสู้ซนในหลีได้พี่น้องเลยยอมรับน้ำใจเลย เป็นไงไปไปไปมัน เอาไปไปชวนนั่นเดียว เอาอะไร ไปไปมัน
คือบ่เอาแต่พุ่นมาพี่เลย
มาใกล้ใกล้เห็นไหม
ชีวิต
ฮ้อน แดดนะเฮ้ย
แอน
ฮ้อน
แดดโคตรแห้งเลย
ยังหลายพี่น้องยังโง่
เครื่องซ้ำ
อ่ายังบ่ทันเครื่องสวนซ้ำ สองมื้อแล้วมาปลูก
เพราะบ่มีคนปานใดเนาะมีแต่อีแม่กับไอ้เพาะเท่านั้น
ต้องได้ขุดเป็นขุมเป็นขุมไปพี่น้อง ฝนตกดินอ่อนจังน้อยเนาะ ยังดีที่ดินอ่อน ถ้าดินแข็งนี้ แย่เลย เบิ้ง
อืม ใส่ตัวในลามที่ตัวในในที่เตอะไปจัง เออใส่
เราต้องใส่ใจทุกขั้นตอนในการปลูก อ่ะก็บอกอุ๊ยเนี่ยอ่า ดีเลยเนาะก้มบ่ได้เนาะ ลืมไป ฝนตกมาเมื่อแรงนี่
ตก
ฮะ
เบิ่งนะเดือนนี้ตัด
อ๋อใช่อยากให้ มันป้องไว้ เฮามีบัตรหรือยาดอก โดนแน่มัน บัตรอยู่ต่างประเทศแล้วป้ามีแต่มาเฮ็ดมาอย่างล้น
ต้องมันลุ่น
เออแม่ เอาบัตรนี้คือบล้น แล้วสำเร็จไปอีกเครื่องนึง
ตืมอีกแถวตัวนี้ระยะเนาะ
นี่ก็ได้ เออ
ตอนนี้
เอาว่างต่อนั้นบ่มั้ย
โอ้แล้วนี่เด้วางต่อนี่ไป
เออนั่นโอเคโอเค เดี๋ยวพูดตื้มอีกจังหน่อยก่อน ยังบ่ถึงโมงที่จะเลิกเนาะ
จังมุงเลย
ประมาณเก้าโมงใช่ไหมพ่อ
โอ้โหแต่ว่านะ
เออ
เกิดหมกไป
เด้อ
งัดบ่
มาละมัน
เนี่ยนี่ นะพ่อนะมุดให้พ่อให้ พ่อแล้วนี่ อืม อืม
มันถมไปไหม ง่ายกว่า
พูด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  อืม สมบัติเลย
แล้ว
มือแล้วมือนี่ เขาใส่มาเลยอีกเด้
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย พี่พ่อว่า ยังอีกหน่อยนึง แต่บ่ได้หมายความว่าแล้วหมดทุกส่วนได้ยังอีกสองส่วน อันนี้หากส่วนเดียวพี่น้องเอ้ย
นะ
ก็ปลูกแบบนี้ ลกยากบ่
เดี๋ยวนี้แหละลูกยากคู่มันมาสบายแล้วตอนนั้น
เออเขาเขาตีคูหล่นลกง่ายเนาะ
เวลา
เออพอมันดินพุยๆเลยเนาะนั่นแหละ นะพี่น้องเอ้ย มาเท่านี้ก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า จะได้ก็ ขอขอบใจมายัง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชมทางช่องเขยนาดี ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี ขอลาพี่น้องไปก่อนบ๊ายบาย เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงแล้วพี่น้องสิบโมงครึ่ง เพราะว่ามันแดดปกติจะเลิกสิบเอ็ดโมงนั่นแหละแต่ว่ามันมันแดดแห้ง งานของเราเรากำหนดเองเลยพี่น้อง
ตามอันสักนะ นี่ตัวมันมีกันตรงไหนเนี่ย เออล่ะ
เป็นอะไร เมื่อยบ่
เมื่อย
ใจตนเนาะ เหงื่อออกผู้เต็มหมดเปียกหมดเชื่อ
เมื่อยแห้งกว่าโท
จักหน่อยพาเมื่อไรนั่นเมื่อเนาะ
ทรมานกระโด
เป็นแต่จะอดทนเอาละ นั่งพักก่อนก็ได้เออนั่งเขาจังเมื่อ
ชีวิต แล้วปลูกมันกับเฮ็ดนาอีก บ่มีหยังสบายเลยเกิดมาเป็นคนเนาะ
<laughs> เฮ็ดได้จ้ะ
ต้องดิ้นรนตลอด
ต้นทุนชีวิตคนเฮามันต่างกันเฮ้ยเฮ็ดได้จ้ะมันเป็น
หาเช้ากินค่ำ
อืมอดทน สู้ทนไปน้ำกันนี่แหละ
แม่
อืม จังในเมื่ออดเอา เมื่อละอาบน้ำเย็นๆอ่าฮะ โอ้แดดแห้งหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แดดเอาแท้ว่า แดดแบบบ่มีเมฆเลย